สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามาดูตัวรุ่นพิเศษนะครับ เป็นตัว G สี่หกศูนย์ นะครับ ซี จี ยี่สิบ เอ็น นะครับ หัว P หัว G ดูเลยครับ ต่างกันยังไงนะฮะ เห็นไหม อ่า ให้ดูเลยนะครับ มา กันชนยื่นยื่นมาด้วยครับ เป็นบูมยื่นออกมาครับ เป็นเหล็กด้วย แข็งแรงมากนะครับ มีบันไดห้อยตรงนี้ด้วยนะครับ แข็งมาก โอ้ ใส่แหวนด้วย มีแหวนให้ด้วยนะครับ ยางอะไร กระบอกรีทัดเดอร์นะครับ กล่อง อันนี้เพา เป็นเพาฮับ เพาฮับนะครับ เพาฮับ อันนี้คือดอกยางนะครับ แบบ โอ้ลุยอะ ดอกลุยเลยอะ สามหนึ่งห้าทับแปดสิบ อาร์ ยี่สิบสองจุดห้า Multi X นี่คือหัวดุมนะครับ หัวดุมของเขา ซึ่งซึ่งใหญ่มากนะครับ Heavy Haulage อ่าเขาเรียกว่าเป็นรุ่น Spec Heavy Haulage อ่า G สี่หกศูนย์ Heavy Haulage อ่า อันนี้คือแหนบของเขาครับ แคบแหนบนี้จะใหญ่กว่า รุ่นทั่วไปนะครับ ใหญ่มากๆ สวย ไฟท้ายก็เป็นตัวท็อปครับ แอล อี ดี นะ เป็น แอล อี ดี แอล อี ดี ครับ แล้วทางท้ายก็มีกันโคลงนะครับ แข็ง นี่คือตัวเพาเนาะ ตัวเพา คันนี้เป็นเขียวมาจากสวีเดนนะครับ เขียวสวีเดนนะครับ ที่เห็นนี่คือเขียวสวีเดนเลยนะครับ ถังน้ำมันห้าร้อยลิตรนะครับ ถังใหญ่มาก ถังโคตรใหญ่เลยนะครับ ใหญ่มาก จะมีไฟทับทิมตรงนี้ด้วยนะครับ ไฟทับทิมนี่คือมาจากโรงงานนะครับ ที่เห็นนี่คือจากโรงงานเขาเลยนะครับ ที่เห็นนี่ แถมมีป๊อกแป๊กอีกด้วยนะครับ อ่า ตัดแบต ไฟส่อง สายไฟที่เก็บสายไฟต่างๆ โอ้ กรองอากาศอยู่ข้างหลังด้วยนะครับคันนี้ กันสั่นกันทรายมีครบเลย โอ้สูงนะครับนี่สูงหัวจีสูงนะครับ เอื้อมสุดเลย อ๋อล็อกล็อกอยู่ล็อกอยู่ มีบังแดดด้วยนะคันนี้ โอ้สวยสวยสวย โอเค นี่นะครับสวีเดน ซี จี ยี่สิบ เอ็น นะครับ เขียวสวีเดนบันไดสี่ขั้นนะครับ อ่ากล้องไม่โฟกัสโทษทีอ่านี่ หนึ่งสองสามสี่ โอ้สูงใช้ได้เลยนะครับ เราจะขึ้นชมภายในกันนะครับ อ๋อมีไฟตรงประตูด้วย นะครับมีไฟตรงประตูด้วย อ่าอันนี้ก็เป็นภายในของ ตัว G สี่หกศูนย์ นะครับ อ่ามีออปชันอะไรกันบ้างเนี่ยเรามาดูกันนะครับ ฝั่งนี้นะครับ มีโอ้มีปรับระดับด้วยนะครับ ปรับนี่ครับ ขึ้นขึ้นลงลงให้เหมาะสมกับ เนี่ยสายตาเรานะครับแล้วก็ไฟตัดหมอกข้างล่างข้างหลังนะครับ ไฟหรี่ไฟหน้าโอเคไล่ฝ้า ไล่ฝ้ามีนะครับปรับ ล็อกปลดล็อกอ่า คันนี้ออปชันน่าน่าจะมาเยอะนะครับ อ่า แอร์เป็นโครเมียมด้วยขอบเป็นโครเมียมด้วยนะครับคันนี้ เกียร์ Opticruise เป็นคันเกียร์แบบ Retarder นะครับเพราะมันเป็นรถ ใช้งาน มีห้าระดับ อืม ส่วนตรงนี้ Cruise Control แล้วก็ Retarder นะครับ ตั้งระยะตั้งระยะเบรกลงเขา พวงมาลัยรุ่นนี้มาเต็มครับ มีทั้งสองฝั่งเลยนะครับ เปลี่ยนเมนูเพิ่มเสียงอะไรเงี้ยครับ ถ้าเราฟังเพลงแล้วก็เปลี่ยนเพลงเอาตรงนี้นะครับ ลดเสียงนะครับ อันนี้เพิ่มเสียง ลดเสียง อ่า มีเบรกหางให้ด้วยนะครับ เบรกหาง มีป๊อกแป๊กนะครับ เบรกมือ โอ้โอ้นี่จอ touch screen เป็นจอสัมผัสนะครับ คันนี้จอสัมผัส มี ยู เอส บี แล้วก็ที่เสียบนะครับ โทรศัพท์ มีฮิวโฮด้วยนะครับ คันนี้มีฮิวโฮ มี พี ที โอ กดไฟหัวเก๋งเพิ่มความสว่าง เดี๋ยวผมจะพาดูนะครับ ตรงนี้ นี่สว่างน้อยสว่างมากนะครับ อันนี้ก็ปิดนะครับ อันนี้ก็เปิดแยกต่างหากก็มีนะครับ นี่เปิดแยกต่างหาก มีสวิตช์แยกต่างหากด้วยนะครับ เพื่อไม่ไม่กวนฝั่งนู้นนะครับ สุดจริงๆ อันนี้เปิดเป็น max เลยนะครับ คือเปิดทั้งหมดเลยนะครับ กดตัว max max ปุ่มนี้นะครับ นี่ปิดตัวนี้ปุ๊บ แหมของเล่นเยอะจริงๆ หัว G คือ จะมีลิ้นชักตรงนี้นะครับ มีลิ้นชักตรงนี้นะครับเนี่ยสามารถเก็บ นี่สมมตินะผมเก็บเอกสารเนาะเก็บ ปิดกรึ๊บนี่เห็นไหมครับ ปิดได้เลย เรามีตัวชาร์จตรงนี้ด้วยนะครับ ยู เอส บี มาเต็มคันนี้มาเต็มเว้ย กุญแจรีโมทสองดอก หน้าปัดเป็นหน้าปัดเจ็ดนิ้วนะครับ เป็นหน้าปัดเจ็ดนิ้ว นี่นะครับหน้าปัดเจ็ดนิ้วถ่ายให้ดูเลยนะครับ หน้าปัดสวยมากครับวันนี้ ดูเมนูง่ายๆนะครับ เมนูต่างๆเฮ้ยมี media อ๋ออ๋อใช่คันนี้มันมี media คือว่ามันมีจอสัมผัส ตรง touch screen นะสามารถ เปลี่ยนเพลงนะครับเล่นลูกเล่นตรงนี้ได้นะครับ media Display Information เป็นภาษาต่างๆนะครับ Standard Mode Power Mode โอ้ Off Road Off Road Mode นะครับ เป็นตัวขอบขอบเนี่ยก็จะเป็นสีเหลือง ขอบเป็นสีเหลือง อ่า ถ้าเป็น Power ก็จะเป็นสีฟ้านะครับ สมแล้วครับที่เป็นรุ่น Heavy Haulage นะครับคันนี้ Heavy Haulage จริงๆเดี๋ยวเปิดพัดลมแอร์นิดนึงนะครับเปิดพัดลมแอร์อ่า อ่าให้แอร์ อ่าแอร์มาแล้ว อ๋อใส่การ์ดได้ด้วยใส่การ์ดนะครับ นี่เมนูโทรศัพท์กดตรงนี้ก็มี Set up Display Backup นะอันนี้ Media Radio ปรับเปลี่ยนได้หมดเลยนะครับ โอ้คันนี้ออปชันมาเต็ม แล้วเบาะเป็นเบาะหนัง สองฝั่งด้วยนะครับ อ๋อเป็นสองฝั่งเลยเดี๋ยวจะพาเดี๋ยวพาดูนะครับเดี๋ยวเดี๋ยว เรามาดูข้างในกัน อ่าเรามาชมภายในกันเลยนะครับ คันนี้ ออปชั่นเยอะ อ๋อฝั่งนี้ก็มีนะครับนี่มีไฟข้างหลังให้ด้วยนะครับ อ๋อแล้วก็บนหัวเก๋งด้วย อ๋อสุดยอดคันนี้ จัดเต็มจัดเต็มมาเต็มเลยคันนี้ อ๋อเบาะที่ผมนั่งคือเป็น เบาะหนังนะครับเป็นสวิตช์ แบบใหม่เลยเหมือนโต๊ะ อาร์ เลย อ๋อปรับความนุ่มความสบายนะครับ มีนวดด้วยโอ้ดันหลังให้ โอ้ ปิดสวิตช์ก็ใต้นี้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว ตรงนี้นะฮะ อืม สามารถเลื่อนมาได้ด้วยนะครับตรงนี้ ที่ผมนั่งนะครับ อ๋อใต้นี้ก็มี อืม เดี๋ยวเรามาย้ายดูเบาะกันนะครับเบาะ โอ้เบาะ เบาะพรีเมียมด้วย อ๋อเขาแปะอยู่เปิดไม่ไม่เปิดดีกว่า <laughs> เดี๋ยวเรามาดูที่นอนกันนะครับที่นอน โอ้ผมยืนได้เลย ที่นอนเป็นลายแบบใหม่ด้วยนะครับ เป็นผ้าแบบใหม่นะครับนิ่ม ว้าวเลย เดี๋ยวนะ โอ้ยช่องเก็บของนี่คือช่องเก็บของของหัวจีนะครับคือมันใหญ่มากๆอ่ะ โอ้โห ใหญ่มาก โอ้แล้วลึกด้วยใส่เก็บเอกสารได้เยอะของได้เยอะเลยนะครับนี่แบบเนี้ย โอ้ แถมที่นอนยังมี ยู เอส บี ด้วยนะครับ โอ้มีม่านข้างด้วยคันนี้มีม่านข้าง อ๋อล็อกล็อกคู่อยู่ อันนี้ม่านกลางกับม่านข้างนะครับมีมีมาให้ด้วย อันนี้เป็นลิ้นชักของ หัวจีนะครับ เราจะเป็นที่นอนสองชั้นก็ได้นะครับ โอ้คันนี้ช่องเก็บของเพียบเลย หัวจีนี่ก็ใหญ่แล้วครับ ใหญ่มากหัวจี เป็นเบาะลมด้วย นี่ผมขึ้นมานั่งนะครับขึ้นมานั่งแล้วก็ เอาให้ฝากแฟนๆได้ชมกันข้างในของหัว G ยี่สิบ เอ็น นะ ข้างบนเป็นแมนนวลเปิดเป็นแมนนวล อ๋อนี่ก็เปิด ปิด อ่า โอ้ สุดจริงว่ะคันนี้ อันนี้ที่ผมเห็นนี่คือผมยืนนะ นี่คือยืนถ่ายนะครับ ผมนี่ยืนถ่ายตอนนี้ตอนนี้ยืนถ่ายอยู่ อ๋อกระจกมีกันสาดด้วยนะครับจากนอกเลย อ่าเทียบกับตัว พี ด้วยนะ สูงนะครับ <laughs> ไหนเรามานั่งฝั่งนี้ บ้างนะครับ เดี๋ยวดูสิ ฝั่งนี้ก็เป็นเบาะลมนะครับ อ๋อยังไม่แกะนะครับผมก็จะไม่แกะให้กันนะครับ แถมมีสวิตช์ไฟส่องบนหัวด้วยนะครับของผู้โดยสารนี่ก็มีนะฮะ กดปุ๊บไฟก็จะมีนะครับอันนี้คือของฝั่งผู้โดยสารนะครับ ฝั่งผู้โดยสาร โอ้มีตั้งหากด้วยกดตั้งหากด้วยนะครับ ของคนขับก็มีอยู่ใน ตรงนี้นะครับตรงนู้นเลย จัดเต็มจัดเต็ม เรามาถ่ายฝั่งนี้กันบ้างนะครับเมื่อกี้นั่งฝั่งนู้นเนาะเราก็มาดูฝั่งนี้ หัวจีหัวจีสุดยอดเลยหัวจี โอเคครับเดี๋ยวเราจะลงกันละ โอ้ ส่วนที่เป็นแฟนถามว่า หัว G มีไหมหัว G มีครับ นะ G C G สี่ หนึ่งศูนย์ ตอนนี้ในไทยมีไหมก็มีครับผม แต่ว่ารถมันส่งมอบไปแล้วนะฮะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าถ้ามาอีกนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้กับ แฟนๆที่ขอมานะครับไม่ต้องห่วง ผมก็ใจรักเหมือนกันนะครับไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงรุ่น พิเศษมานะครับถ่ายแน่นอน คันนี้ ออปชั่น มาเต็มเลยนะครับเนี่ย เป็นสองเพลาแหนบแต่ออปชั่นแบบ สุดจริงอะออปชั่นแบบว่าเต็มเลยนะครับคันนี้ ค่อยๆลงนะครับเพราะมันสูง คันนี้มันสูงต้องค่อยๆลงนะครับ อ่าผมเปิดไม่สุดก็คือเดี๋ยวมันไปติดกระจกอีกคันหนึ่งนะครับอ่าผมไม่ค่อยๆลงนะครับ หัวจีคันนี้สูงมากเลย นี่นะครับกรองอากาศอยู่นี่ พาดูกรองอากาศ ตัวกรอง กองหลังกองหลัง จัดว่าสูงมากๆนะครับ นี่ดูกระจกเอาครับนี่กระจกนี่ดูง่ายๆเลย หัวผมนี่ นี่นี่เงาเงาเงาหัวผมเนี่ย พอดีประตูเลยอ่ะมันสูงมาก <laughs> สวย เอาไว้แค่นี้นะครับ โอเคขอบคุณมากครับ